วันนี้ผมจะมาทดสอบ seed ใน Minecraft ใน TikTok มาดูซิว่ามันจะจริงหรือจะปลอม seed ที่ดีที่สุดในเกม Minecraft ของ 1.20 Oh my god ผมเห็นแนวนี้แบบเยอะมากเลยนะใน TikTok อ่ะ เฮ้ย จริงปะเนี่ย โคตรสวยอ่ะ อันนี้คือ seed แรก อันนี้คือ seed ที่ 2 นะ ก็คือหมู่บ้านกลางภูเขาน้ำแข็ง แล้วนี่ก็เป็นถ้ำโอ้ เฮ้ย โคตรสวยอ่ะ ไปลองกันครับ เอาล่ะ ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกมแล้วนะทุกคน แต่ทำไมมันไม่มี Cherry Grove เลยอะผมอาจจะต้องสำรวจแถวๆนี้ เอ้ย นี่ไง Cherry Grove เราเจอ Cherry Grove แล้วครับ แต่ทำไมมันไม่มีบ่อน้ำที่มันอยู่ตรงกลางอะผมลองแบบเดินแถวๆนี้ดู เผื่ออาจจะเจอนะ โอ้ นี่ไงครับ ผมเจอแล้ว ว้าว เหมือนในคลิปนี้เลยอะ seed นี้ถือว่าใช้ได้นะทุกคน แต่ผมจะทำให้บ่อน้ำนี้กับต้นไม้ Cherry Grove นี้สวยมากกว่าเดิม โดยให้ทุกคนกดไลค์ กดไลค์มาเลยครับ ถ้าทุกคนกดไลค์แล้ว ผมจะเปลี่ยนโลกนี้ให้สวยกว่าเดิม 3 2 1 ฮุยาโว้โว้ oh my god ทำไมมันสวยขนาดนี้ ดูเงาที่มันสะท้อนมาจากน้ำพระอาทิตย์ โอ้ มันช่างจ้าซะเหลือเกิน เฮ้ย seed นี้ถือว่าโคตรเจ๋งอะครับทุกคน ไป เราไปลอง seed อันต่อไปกันเลยครับ อันที่ 2 เอาล่ะ ผมอยู่ใน seed ที่ 2 แล้วแต่ทำไมไม่มีหมู่บ้านอ่ะ มี Cherry Grove ด้วยแฮะ เออ แล้วมีหมู่บ้านด้วย แต่จริง ๆ มันควรหมู่บ้านนี้มันควรล้อมด้วยภูเขาหิมะไม่ใช่หรอ ทำไมมันล้อมด้วย Cherry Grove อ่ะ อันที่ 2 มันใช้ไม่ได้หรอ seed นี้ อุ้ย ข้างหน้านี้ Blacksmith ครับทุกคน มันใช้ไม่ได้ครับ seed นี้ seed นี้ถือว่าหลอกผมแล้ว ไปอันที่ 3 กันเลยครับ อันที่ 3 อาจจะไม่หลอกผมก็ได้ เอาล่ะ และตอนนี้ผมก็อยู่ใน seed ที่ 3 ของคลิปวิดีโอนั้น เอ๊ะ ทำไมมันอยู่ตรงหิมะ มันก็ถูกแล้วใช่ไหมเอ่ย ดูข้างล่างนี้สิ เออ มันเป็น biome นี้นี่นา แล้วถ้าผมเป็นโหมด spectator แล้วมุดเข้าไป ว้าว ทุกคนมันจริงด้วยแฮะ มันมีแต่ biome นี้ในภูเขาเนี้ยว้าว มันโคตรสวยเลยครับ พระเจ้า เฮ้ย seed พวกนี้เท่จัง เอาล่ะ และทั้ง 3 seed นี้ถือว่าจริงครับผมไม่ได้หลอกผม เอ๊ะ แป๊บหนึ่งนะ อันที่ 2 ไม่ได้นี่นะ ลืมไป และนี่ก็คือ seed ที่ดีที่สุดในประวัติของ Minecraft โอ้ มันจะขนาดนั้นเลยเหรอโห ข้างล่างมี Ancient City เป็น 0.00001% มีโอกาสเจอสิ่งนี้ เอาล่ะผมอยู่ในเกมแล้วแต่ทำไม skin ผมกลายเป็นสตีฟอย่างเงี้ยเอ้ยแย่จังเลยเป็นสตีฟ โอเค ดูสำรวจแถวๆนี้ก่อนนะว่ามันมีอะไรที่เกี่ยวกับ Ancient City หรือเปล่า อันนี้หรือเปล่า เอ๊ะ เฮ้ย อันนี้นี่หว่า อันนี้มัน Ancient City เลย เดี๋ยวผมปรับให้มันสว่างแป๊บ Oh my god เดี๋ยวนะ มันจริงครับแต่ทำไมมันไม่มีประตูตรงกลางเอ่ย อันนี้มันไม่มีนะทุกคน อาจจะเกี่ยวข้องกับ skin ที่ผมกลายเป็นสตีฟก็ได้นะ มันอาจจะหายไปก็ได้แต่ถือว่ามันจริงนะทุกคน เออ จริงก็จริงครับ เราไปคลิปอันต่อไปกันเลยครับผมเอ้ยเดี๋ยวผมเผลอไปทำเสียงแล้ว Oh no seed ที่คุณสามารถเจอมาริโอได้ในเกม Minecraft เฮ้ยฮัลโหลมาริโอโยชิไอ้มังกรเขียวนี้ใช่ไหมอุ้ยผมว่าอันนี้มัน ใช่เหรอ มันเป็นไปได้หรอ อันนี้ก็จะเป็นบอลเซอร์บอลเวอร์ผมไม่เคย ดูเรื่องมาริโอเลยฮะทุกคน แต่เคยเล่นเกมมันอยู่นะ ไปลองกันว่า seed มันมีอยู่จริงหรือเปล่า เอาล่ะ แล้วตอนนี้ผมก็อยู่ในโลกของมาริโอแล้วแต่ไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับมาริโอเลยที่ผมเห็นอยู่ตอนนี้นะ เอาล่ะ แต่มันมีคำสั่งหนึ่งครับให้ warp ไปจุดนั้นแล้วเราก็จะเห็นหน้ามาริโอไปครับคำสั่งก็คือ TP warp ไปยังพิกัดที่มันบอกครับ 1823 900 เอ้ย อันนี้เป็นความสูง 70 แล้วกัน แล้วก็ 943 ครับ กดไปเลย warp ไปแล้วครับ อุ้ย ผมติดดิน ขอขึ้นก่อนชึบฮัลโหล มีอะไรที่มันเกี่ยวกับมาริโอหรือเปล่าแถวนี้ อันนี้มันถ้ำธรรมดา มันอยู่ตามกำแพงใช่ไหม แล้วมันก็จะเป็น biome savanna อันนี้ไม่ใช่ savanna oh my god ผมโดนหลอกอีกแล้วครับ ผมโดน TikTok หลอกอีกแล้ว อันนี้มันไม่จริงเลยสักนิดเดียว และนี่คือ seed ที่แปลกที่สุดของเกม Minecraft เอ๊ะทำไม seed มันดูแปลกๆ แค่มันดูเหมือนวนไปวนมาไม่มีทางที่สุดยังไงไม่รู้ฮะทุกคน โอ้ mineshaft ทำไมมันกว้างขนาดนั้นน่ะ มันกว้างจนแบบว่า โอ้โห นี่มัน ravine ครับ เขาทำใน Bedrock อ่ะ เดี๋ยวผมทำในจาวาดู โอ้ มันเหมือนแบบ The End ก็ไม่มีทางสิ้นสุด น้ำแข็งด้วย โอ้ แล้วมีโอกาสเจอ seed นี้ 1,040 ล้าน oh my god ไปลองกันครับ หวังว่ามันจะได้นะ เอาล่ะ ตอนนี้ผมก็อยู่ใน seed ที่มันแปลกที่สุดของเกม Minecraft แล้วเท่าที่ผมดูข้างนอกนี่นะ มันก็ไม่มีอะไรแปลกไปเลยสักนิดเดียว แล้วถ้าผมลองจมดูไปใต้ดินดูล่ะทุกคนครับ เอาล่ะ ผมจะลองลงไปแล้วนะฮึบเอยโยวะเดี๋ยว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 นี่มัน mineshaft ใช่ไหมเนี่ยทำไม mineshaft มันกว้างขนาดนี้แล้วตรงนั้นทำไมถ้ำมันซ้ำกันแบบนั้น โอ้พระเจ้าทำไมมันเหมือนกันแบบนี้เหมือนแบบว่าเหมือนช้างมันทับกันอยู่อ่ะ เหมือนตรงนี้ก็ซ้ำกับตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ตรงนี้เรื่อยเรื่อยไล่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไม่มีทางสิ้นสุดใช่ไหมเนี่ย โอ้ไม่นะ แต่ข้างบนโลกยังปกติใช่ป่ะ ผมขอขึ้นไปดูก่อน เนี่ยข้างบนโลกยังปกติแต่ข้างในถ้ำไม่ปกติเลยฮะ โอเค ถือว่าอันนี้โคตรเจ๋งเลย เอาผมเป็นวิญญาณ โคตรเจ๋งเลยครับทุกคน ถือว่า seed นี้จริงครับผมไม่ได้หลอก seed ที่มีเกาะเห็ดที่ใหญ่ที่สุดของเกม Minecraft อยากรู้แล้วฮะมันเป็นยังไงเอ่ย โอ้พระเจ้า Giga Shroom เหมือนมันเป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุดของต้นเห็ดแล้วว่ะโห ผมหวังว่านี้จะได้นะ เพราะว่ามันเป็นใน Bedrock ด้วยไง ไปลองกันครับ โอเค ตอนนี้ผมอยู่ในเกมของ Minecraft Bedrock แล้วเดี๋ยวนี่มันอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ Ocean อะไร Monument ป่ะทุกคน อาจจะเรียกอย่างนั้นนะ แล้วก่อเห็ดผมอยู่ไหนอ่ะก่อเห็ดผมอาจจะอยู่แถวนี้ก็ได้ว้าวเฮ้ยโยนี่มันก่อเห็ดของแท้ หรือว่ามันเป็นแค่ก่อเห็ดเล็กๆอ่ะ โอ้โห ผมเท่าที่ดูตอนนี้นะ มันไม่น่าเล็กแล้วอ่ะ มันแบบว่าโคตรใหญ่อ่ะ แล้วมันจะมีจุดสิ้นสุดตรงไหนเอ่ย เดี๋ยวผมขอปรับ render ให้แบบไกลๆเลยได้ไหม Render Distance ผมปรับไว้แค่ 16 อ่ะ ผมปรับไว้30 เลยแล้วกัน 30 เลยครับ ว้าวอุ้ย โคตรกว้าง อันนี้ปรับ Render Distance แบบ 30 อ่ะทุกคน ว้าวเดี๋ยวอ๋อ มันสิ้นสุดตรงนั้นครับ แล้วตรงนั้นก็เป็นแบบว่าเหมือนหลุมใช่ไหม โอเค ไม่ไปแล้วตรงนั้น ไปดูตรงนั้นดีกว่าครับ พระเจ้า นี่ไง ฉากใน TikTok ถ้ำนี้เลยใช่ไหม ถ้ำโคตรใหญ่โอ้มันไม่มีที่สิ้นสุดจริง แล้วตรงนั้นก็มีอีกเกาะหนึ่ง นั่นแหละปกติของเกาะมันคนแค่นั้นอะแต่อันนี้ โอ้โห ผมยอมแล้วครับ ผมไม่สำรวจแล้วครับ เพราะว่ามันไม่มีทางสิ้นสุดแล้วอะผมยอมแค่นี้ครับทุกคน ไปคลิปอันต่อไปเลยครับ ถือว่าอันนี้จริงนะ Seed อนิเมะใน Minecraft เอ๊ะ จะเกี่ยวกับอนิเมะอะไรนะ เขากดสร้างไปแล้วนะทุกคน 566775 อ๋อ นี่มันหมู่บ้านโคโนฮะไม่ใช่หรอ จากเรื่องนารูโตะ เป็นไปได้จริงเหรอเนี่ย ลองก็ลองวะ เอาล่ะทุกคน seed นารูโตะผมก็หวังว่ามันจะทำได้ แต่ผมก็คิดอยู่ความเป็นจริงมันอาจจะเป็นไปไม่ได้ก็ได้นะ เพราะว่าถ้าเราไม่ได้โหลด map ไว้มันก็เป็นไปไม่ได้เลยอะถ้ามันเป็นไปได้ ผมก็หวังว่ามันจะเป็นไปได้ อู้เดี๋ยวป่าที่ไหนเนี่ย เหมือนป่าอเมซอนไม่ใช่เอ้ย ทางเดินนี่คุ้นๆว่ะ ถ้าผมเดินมาตรงนี้ เอ้ยโยเนี่ยมันหมู่บ้านโคโนฮะครับทุกคน ไหนลองเข้าไปดูซิว่าในหมู่บ้านนี้จะมีนารูโตะอยู่หรือเปล่า โอ้ เดี๋ยวนี้มันจริงเหรอเนี่ย โอ้ เฮ้ย อันนั้นไง อันนั้นอ่ะทุกคน ผมก็ไม่รู้อ่ะมันเรียกอะไร เฮ้ย นี่มันโฮคาเงะครับ รุ่นที่1 2 3 4 ทำไมสีหน้าไม่เหมือนอันนั้นเลย มันเหมือนซาสึเกะ โอเค ถือว่าอันนี้จริงครับผม จริงๆนะทุกคน ผมไม่ได้โหลด map อะไร จริงๆ ไป map ต่อไปกันเลยครับ ห้ามพลาด biome cherry blossom เหล่านี้เพราะว่ามัน Amazing แล้วทำได้ใน Java แล้วก็ Bedrock เฮ้ย cherry blossom ซากุระเหรอ โอ้ว้าว เดี๋ยว มีภูเขาหิมะล้อมรอบแล้วตรงกลางก็จะเป็นแบบว่า cherry blossom แบบโคตรเยอะเลย มันจะมีจริงเหรอแบบเนี้ยว้าวเราไปดูกันครับ เอาละครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกมแล้ว แล้วก็ผมก็เขียน seed แล้วด้วยว่าผมอยู่ใน Majestic Valley ใช่ไหม เขาพูดอย่างนี้ แล้วไหนอะ Cherry Grove ของผม Cherry Blossom ของผมอยู่ไหนเอ่ย ถ้าหันหลังไป เดี๋ยวนะ มันก็ล้อมด้วยภูเขาหิมะ แต่ทำไมมันเป็น jungle อ่ะ เอ้า มันไม่ใช่ jungle มันเป็น ต้นไม้ดำอ่ะ ทำไมมันเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวนะ นี่ผมโดนเกรียนเหรอเนี่ย TikTok เกรียนผม แต่ตรงนั้นมีอันนั้นนะทุกคน มี cherry blossom อยู่ครับ หรือว่ามันอาจจะเป็นข้างในนี้ก็ได้ ผมลองบินหาแป๊บ ฮัลโหล มีหรือเปล่า ทำไมมีแค่ต้นเดียว <laughs> เอาไม่นะ ผมต้องหาแถวๆนี้ครับ มันต้องมีนะ อย่าหลอกผมเลย
2,000 years later.
และตอนนี้ผมก็ได้หามาสักระยะหนึ่งแล้ว ผมก็ไม่ได้เจออยู่ดี ทำไมอ่ะ <laughs> โอ้ไม่นะ seed เขาหลอกผมอ่ะ อย่าหาทำนะ seed นี้ เขาหลอกผมครับ เศร้าเลย seed นี้ใครๆก็ต้องการถ้าได้ลองใช้แล้ว ว้าวเอ้ยนี่มัน seed 1 2 3 4 5 7 8 19หรอ แล้วเขาทำใน Bedrock ด้วยนะทุกคน มาดูซิว่ามันจะเป็น seed อะไร อาจจะเป็น seed แบบ เอ้ย มันก็ดู seed ธรรมดานะ โอ้เขามี blacksmith ตั้ง3อันเลย แล้วนี้เขาทำอะไรเอา obsidian วางไอ้เจ้า portal นะทุกคนข้างๆไอ้เจ้า blacksmith หลังที่ 3 พอเข้าไปปุ๊บเจออะไร โว้วเจอ Nether Fortress เลยครับ โอเค ผมได้อยู่ใน Minecraft Bedrock แล้วผมหวังกับอันนี้มาก หวังว่า Bedrock จะไม่หลอกผมนะ เอาล่ะ seed อะไรนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 10 แล้วก็เลข 9 ฮึบกดสร้างโลกไปเลยครับ
A few moments later.
โอเค ผมก็ได้เกิดแล้ว เดี๋ยวผมเกิดไม่คุ้นเลย ฮัลโหล โอ้ no หูตรงนั้นมีหมู่บ้าน โอ้ เฮ้ย มี Cherry Grove ด้วย ว้าว เจ๋งจังเลย อุ้ย ตรงนั้นก็มีหมู่บ้านอีก ตรงนี้ก็มีหมู่บ้านอีก ทำไมหมู่บ้านเยอะจัง หวังว่าหมู่บ้านนี้ใช่หรือเปล่า อุ้ย ใช่ครับทุกคน อันนี้คือหลังที่ 1 หลังที่ 2 หลังที่ 3 แล้วเขาสร้างตรงไหนอะ ตรงนี้หรือเปล่านะ โอเค น่าจะตรงนี้แหละทุกคน เพราะมันมี3หลังใช่ไหมอย่างนี้ แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ ผมไม่คุ้นเลยอะ แป๊บหนึ่งนะ Oh no แต่มันแบบ ตรงนี้ก็มี1หลัง 2หลัง 3หลัง งั้นผม สร้างตรงนี้ตรงนี้หรือว่าตรงนี้ดี อ่ะงั้นลองทั้งหมดเลยแล้วกัน seed มันไม่คุ้นแต่ว่ามันมี Blacksmith 3 หลังอะทุกคน ถือว่าเจ๋งครับผม มี Blacksmith ตั้ง 3 หลังฮึบประตูครับอุ้ย ประตูยาวไปนิดนึง ไม่เป็นไร เข้าไปเลยครับผม Nether Fortress ของเราจะเจอหรือไม่ฮึบ เอา Nether Fortress ผมอะเอ้ย ไม่เจออะอู้นี่ไงโอ้ ผมอาจจะไม่เป๊ะอะไร ผมอาจจะทำผิดอะไรก็ได้ แต่เราเจอครับดูสิ มี Nether Fortress อยู่ตรงนี้ด้วยว่าสุดยอดอ่ะเฮ้ย อันนี้ถือว่าไม่หลอกนะ เจ๋ง seed สุดเจ๋งใน 1.19 โว้ว 1.19 เยอะจังเลยแฮะ เขาบอกว่ามันจะเป็น seed ที่สุดยอดมาก Dual Temple เดี๋ยวเดี๋ยวที่ผมเห็นอยู่ก็คือจะมีพีระมิดทะเลทรายแล้วก็พีระมิด jungle ติดอยู่ด้วยกันอีก ว้าว เจ๋งว่ะทุกคน แล้วอีกอันต่อไปคืออะไร ว้าว Jungle Oasis ว้าว ก็คือ รอบๆนี้จะมีแบบ jungle แล้วตรงกลางก็จะเป็นทะเลทรายแล้วก็มีน้ำทำไมมันสวยได้ขนาดนี้อ่ะ อุ้ย อยู่จุดเกิด spawn ด้วยครับ ไปลองกันครับ ผมหวังว่าอันนี้น่าจะได้นะ เพราะมันโคตรสวยอะ่ะ โอเค เราอยู่ใน seed นี้แล้ว seed สุดท้ายของวันนี้แล้ว พีระมิดผมแล้วก็อันนั้นอยู่ไหนอะ temple อะเอ๊ะ นั่นไง อันนั้นมันคุ้นๆเฮ้ย มันมีจริงเหรอเนี่ย ว้าว เฮ้ย มันเป็นไปได้ไงอะผมขอเปลี่ยนโหมด spectator มุดไปก่อน เอ้ย ฮัลโหล แล้วนี่ก็ติดอยู่กับอันนี้พอดีเลย ว้าว โคตรสุดยอดเลยครับโคตรเจ๋งอ่ะทุกคน ไหนมาดูซิว่าข้างในนี้มีอะไรเอ่ย อุ้ย เราต้องระวังนะฮึบโอเค ทุบนี้ออกก่อน มีแอปเปิลทอง มีอานม้า มีเหล็ก แล้วก็มีแอปเปิลทอง โอเค แค่นี้ แล้วข้างในนี้ล่ะ ข้างในของ jungle นี้ฮึบมีทองแล้วก็ โอ้ power 4เลยเหรอ เฮ้ย สุดยอดอ่ะ เอ้ยทำอะไรกัน ออกไป ออกไป โอเค งั้นเราไปอันต่อไปกันเลยครับ ไปอันสุดท้าย seed ที่ 2 ครับผม เอาล่ะ seed สุดท้ายนี่มันเราเกิดที่ jungle แล้วก็แดดมันสวยงาม พอหันหลังไปปุ๊บ <gasps> ว้าว ทะเลทราย แล้วก็อยู่ในดงของป่าอเมซอน เออ เหมือนจริงนะ <laughs> ว้าว ทุกคนดูนี่สิ เหมือนในเป๊ะเลย เหมือนในไอคลิปเป๊ะเลยอะ ว้าว แต่ผมว่า shader มันสวยได้กว่านี้แต่ผมไม่มี shader อื่นแล้วอะทุกคนแนะนำผมได้ไหม shader แบบสวยๆ อะไรก็ได้ แนะนำมาในคอมเมนต์หน่อยนะครับว้าวเฮ้ย สวยจัง อันนี้ก็สวย สวยไปทุกอย่างเลย งั้นสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ bye